ดูเวทนาที่ง่าย คือเวทนาทางใจ ไม่ต้องใช้สมาธิมาก เวทนาทางใจนะดูง่ายที่สุดเลยนะเป็นกรรมฐานที่หลวงพ่อว่ามันง่ายๆอ่ะ เราแค่รู้ว่าตอนนี้ใจเราสุขหรือใจเราทุกข์หรือใจเราเฉยๆ ตอบได้ไหม ใจเราตอนนี้สุขหรือใจเราทุกข์หรือใจเราเฉยๆนะ ถ้าหลวงพ่อตั้งคำถามนะ เราก็จะหันไปดูเราก็จะตอบเหมือนกันหมดใจเราเฉย ทำไมมันเฉยอ่ะก็เล่นทะลึ่งไปจ้องมันอ่ะนะก็นิ่งไปหมดเลย นะถ้ารู้สึกอย่างนี้รู้สึกธรรมดาอย่างเงี้ย ใจมันมีความสุขก็รู้ ใจมันมีความทุกข์ก็รู้ ใจมันเฉยๆก็รู้ หัดหัดดูไปอย่างนี้นะมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย หลวงปู่ดูลท่านถึงบอกไงการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองเนี่ยคือธรรมะอันแรกที่ท่านสอนหลวงพ่อนะการปฏิบัติไม่ยากนะมันยากที่พวกเราไม่ปฏิบัตินะ อย่างแทนที่เราจะคอยดูความสุขความทุกข์ในใจเราอะไรไม่ดู นะเรามัวไปดู สิ่งอื่นนะหรือเวลาใจเราโกรธขึ้นมาเนี่ย ใจเราโกรธเนี่ยเราจะดูอะไร ไม่มีใครย้อนมาดูหรอกว่าใจกำลังโกรธ แต่จะไปดูไอ้คนที่ทำให้เราโกรธนะหรือหมาตัวเนี้ย นะขับรถเราขับรถอยู่หมามาวิ่งตัดหน้าเราเราก็โกรธหมานะบางคน ตอนที่โกรธหมาทำยังไงมองมองหมาไหม ไม่มีใครย้อนมามองว่าจิตกำลังโกรธหรอกเนี่ยมันพลิกกันนิดเดียวนะเนี่ยพลิกแต่มันพลิกแบบนี้นะ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เวลากระทบอารมณ์นะ มันจะเกิดความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์นะพอมีความสุขเนี่ยราคะความยินดีพอใจมักจะแทรกตามเข้ามานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตรงเวทนาไม่ทัน เรามาดูตรง สังขารนะจิตตสังขารไอ้ตัวสังขารขันธ์นะ นะอย่างพอเรามีความสุข เราไม่เห็นว่าจิตมีความสุขนะ เราก็ไปเห็นตรงที่จิตมันชอบ นะอย่างเราเห็นสาวสวยคนหนึ่งเดินมานะ ใจเรามีความสุขที่ได้เห็นนะ ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้นะ ใจมันจะรักนะราคะมันจะเกิด เราเห็นคนนี้เราเกลียดขี้หน้ามากเลย พอเราเห็นหน้าไอ้คนนี้นะ แทนที่เราจะดูว่าจิตกำลังโกรธเราไม่ดูเราไปดูไอ้คนนั้น แต่ถ้าเราดูเป็นนะเราจะเห็นนะ เห็นคนนี้ไม่สบายใจเคยรู้สึกไหมเข้าใกล้คนบางคนไม่สบายใจ นะถ้าไม่สบายใจทำยังไง นะ ก็หนีใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะหนีไปถ้าหนีไม่ได้ก็ทนเอานะถ้าทนไม่ได้สติแตกก็วากออกไปนะ นี่เราจะไม่ทำอย่างนั้นหรอก อย่างเรากระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจนะ เราก็เห็นนะ ความทุกข์เกิดขึ้นในใจเรารู้นะ หรือจะดูอีกอย่างหนึ่งก็ได้ กระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจแล้ว จิตเราหงุดหงิดเรารู้นะ กระทบอารมณ์ที่พอใจจิตเรามีความสุขเรารู้หรืออีกอันหนึ่งกระทบอารมณ์ที่พอใจแล้วจิตมีราคะเรารู้เนี่ยดูที่จิตนะ การดูจิตเนี่ยมันดูได้สามระดับ แล้วแต่ความไวของเรานะ ถ้าเราฝึกชำนาญจริงๆเนี่ย เราจะเห็นจิตตั้งแต่ตอนที่มันมีผัสสะกระทบอารมณ์ ตาเห็นรูปเราเห็นเลยจิตหลงไปดูรูปจิตหลงไปฟังเสียงเนี่ยสติเร็วจะรู้หมดเลยนะจิตเคลื่อนไหวอยู่ทางอายตนะทั้งหกอ่ะ จะรู้อย่างนี้เลยปั๊บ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  แต่อันนี้เร็วมากนะต้องฝึกกันนาน ช้าลงมานะรองลงมา ก็คือรู้เวทนาทางใจ นะพอเราเห็นรูปใช่ไหมมันก็เกิดสุขเกิดทุกข์ ได้ยินเสียงก็เกิดสุขเกิดทุกข์ได้กลิ่นก็เกิดสุขเกิดทุกข์เนี่ยเรารู้ตัวนี้ก็ได้ แล้วถ้าตัวนี้ยังรู้ไม่ได้นะก็ยังรู้ถัดไปอีกตัวที่หยาบขึ้นไปอีกนะคือตัวกิเลสทั้งหลาย พอมีความสุขราคะจะแทรก ตรงที่มีความสุขรู้ไม่ทันก็เห็นราคะแทนนะอย่างนี้เรามาดู ทีแรกเราเห็นที่ผัสสะถ้าเราเร็วพอนะ เห็นเห็นจิตเกิดดับอยู่ทางอายตนะทั้งหกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ตัวนี้ต้องฝึกไปช่วงหนึ่งแหละถึงจะทำได้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ทันไปดูแล้วเกิดสุขเกิดทุกข์รู้ทัน ตัวนี้ก็ยังยากนะ ตัวที่ง่ายกว่าตัวนี้นะก็คือ พอเราไปกระทบอารมณ์แล้วเนี่ย ใจเราโกรธเรารู้ใจเราไม่โกรธเรารู้ใจเราโลภเรารู้ใจเราไม่โลภเรารู้นะใจเราหลงเรารู้ใจไม่หลงเราก็รู้ใจฟุ้งซ่านเราก็รู้ใจหดหู่เราก็รู้ รู้อยู่แค่นี้ นะ มีสี่คู่นะ ถ้าอยากหัดดูจิตซึ่งมัน แต่มันเยอะหน่อยนะรวมแล้วมันแปดตัว นะ จิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะนี่คู่ที่หนึ่ง จิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะ จิตมีโมหะคือหลงนะกับจิตที่มันไม่หลง นะจิตฟุ้งซ่านกับจิตหดหู่นี่คู่หนึ่ง ฟุ้งมากๆแล้วก็จะซึมๆไปนะตอนตอนท้าย เนี่ยถ้าเราดูจิตได้ช้านะเราจะมาดูที่ตัว สังขารละนะสังขารที่มันปรุงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ชั่วดูตรงนี้ แต่ถ้าเราภาวนาแล้วเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นเราก็จะเห็นว่าก่อนที่มันจะเกิดราคะก่อนจะมันเกิดโทสะนะมันเกิดตามหลังเวทนามานะอาศัยเวทนาแล้ว กิเลสมันแทรกตามเวทนามาอีกที แล้วเวทนามันมาจากไหนเวทนามันมาจากผัสสะนะมันถ้าเราดูได้เร็วนะเราเห็นการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ย กระบวนการทำงานของจิตที่จะปรุงแต่งกิเลสหรือปรุงแต่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราจะไม่มี นะงั้นถ้าเราเห็นได้เนี่ยจิตไปเห็นรูป อย่างที่หลวงพ่อชอบทักพวกเราเรื่อยๆนะเฮ้ยหลงไปดูแล้วเนี่ย นะสอนอะไรอยู่สอนให้เรารู้ทันจิตที่หลงไปทางตา หลงไปฟัง นะเนี่ยหลงไปทางหูเห็นไหมหลงไปดมกลิ่นนี่หลงไปทางจมูกหลงไปลิ้มรสนี่หลงไปทางลิ้น หลงไปคิดนึกในใจ ทางใจ เพราะฉะนั้นเวลา ถ้าเราภาวนาได้ละเอียดขึ้นมานะเราจะเห็นจิตเกิดดับทางทวารทั้งหก นะทางทวารทั้งหกทีละทวาร นะจิตไม่รู้อารมณ์ทีละหลายทวาร จะรู้อารมณ์ทีละช่องนะไปสังเกตดูของจริงเป็นอย่างนั้น ถ้าตัวนี้ ไม่ไหวนะมันยากเกินไปลดระดับลง ก็ดูเวทนาสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ในใจเรานะ ถ้าเราตรงนี้ยังดูไม่ทันนะไปดูตอนที่มันเกิดกิเลสแล้วก็ได้ อย่างเราเห็นคนคนหนึ่งนะสติเราไม่ทันอ่ะมันโมโหไปแล้ว นะหรือเราขับรถอยู่คนมาปาดหน้าเราเราโมโหไปแล้ว เราดูไม่ทันหรอกว่ามันผ่านกระบวนการมาตั้งเยอะนะกว่ามันจะโกรธขึ้นมาได้นะ มีผ่านเหตุปัจจัยมาจำนวนมากเลยนะ นี่เราดูเท่าที่ดูได้นะไม่ต้อง บังคับกดข่มตัวเองให้ดูอะไรที่ยากเกินไป ถ้าคนไหนขี้โมโห นะก็ดูไปจิตโมโหก็รู้หายโมโหแล้วก็รู้นะ คนไหนขี้โลภเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดนะก็คอยรู้เอาจิตโลภก็รู้จิตหายไม่อยากแล้วเบื่อแล้วนะก็รู้เอา จิตเบื่อเป็นโทสะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่โลภะแล้วไม่ใช่โลภแล้วนะเนี่ยคอยรู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตไปนะอย่างนี้เราจะเกิดปัญญานะ เราเห็นว่าจิตเองก็ไม่ใช่ตัวเรา เวทนาเองก็ไม่ใช่ตัวเรานะเกิดดับเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆสังขารทั้งหลายคือความปรุงดีปรุงชั่วก็ไม่ใช่ตัวเรานะร่างกายเห็นไหมเราดูแต่แรกเล่าแล้ว ร่างกายมันถูกรู้ถูกดูมันไม่ใช่เราเวทนาก็ไม่ใช่เราสังขารก็ไม่ใช่เราจิตมันก็ไม่ใช่เรา นะจิตมันเกิดดับอยู่ทางทวารทั้งหก